อ่ะกลับมาเจอกันอีกแล้ว
อ๋อนี่นะคุณ
ครับผมสวัสดีครับ
กี่เรื่องแล้วคะตอนนี้
สวัสดีครับ อันนู้นนะ
ครับ
โอเค
ปีนี้คือเจอกันหลายเรื่องมาก
ปีนี้หลายเรื่องครับหลายเรื่องดีแล้วครับที่ได้เจอกันที่เจอกันได้ก็คือเรามีงาน
อืม อืม
ถ้าไม่เจอคือไม่มีงานแล้วครับมันจะไม่ดีเท่าไหร่
เออ
เออ
อย่างปีนี้กี่เรื่องแล้วคะที่มาเจอกันที่ได้เล่นด้วยกันอ่ะ
ประมาณ3เรื่องเนาะ
อืม
ปีนี้เหรอ
ใหญ่ๆเลย เอ้ยปีนี้2วะ
ปีนี้สองเรื่อง
ปีนี้ 2เรื่องครับผม
ใช่ครับก็มีต้นปีบ้านชายมองครับแล้วก็มีเรื่องนี้ครับผม
ครับ เจอกันกลางปีหน้าครับเรื่องนี้
อืมแฟนๆคงหายคิดถึงกันใช่ไหม
ใช่ฮะ ครับผม
ใช่ครับผม
เออ
คนที่รอเนี่ยก็เยอะนะครับก็บอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้มีแต่ความสุขนะครับแล้วก็มีแต่ความสนุกนะครับในการดูซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ครับผม
อย่างเรื่องนี้กลับมาเจอกันมันจะมีความใหม่หรือความแปลกจากเรื่องที่ผ่านมายังไงบ้างครับ
แน่นอนครับมีความใหม่ในเรื่องของ character ครับผมแล้วก็ด้วยเนื้อเรื่องและความเป็นแฟนตาซีที่เราไม่เคยเล่นเป็นแฟนตาซีมาก่อนเลย
ครับ
acting อะไรเปลี่ยนไปแน่นอนครับเรื่องนี้
ใช่ครับ
เพราะว่าโดนจับ ปรับใหม่หมดทุกอย่างเลยทั้งเราสองคนใช่
ครับผม
แต่ละคุณรับบทเป็นอะไรบ้างครับ
ครับผมส่วนตัวหลงครับหลงรับบทเป็นแพทริกครับเป็นเจ้าของบาร์ลับแห่งหนึ่งครับ
ครับผม
แบงค์
ผมนะครับรับบทเป็นภูมิกับเพียวครับ
อ๋อ
ภูมิก็จะเป็นแวมไพร์ครับเพียวก็จะเป็นร่างคู่ขนานของภูมิที่อยู่บนโลกมนุษย์
สอง character มันยากไหมคะสำหรับตัวแฟรงค์เองตรงนี้
ยากยากครับเพราะว่า ทั้งสองตัวละครเนี่ย character ค่อนข้างต่างกันมากๆเลยครับ ภูมิก็จะเป็น หนุ่มที่ค่อนข้างขี้เล่นแล้วก็มีความเจ้าชู้มีความเจ้าเล่ห์ส่วนเพียวเนี่ยเพียวเขาก็จะมีความตะมุตะมิน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็จะมีความแบบว่าค่อนข้างต่างกันเยอะเลยก็เราก็ทำการเวิร์กช็อปกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ
อืมตัวหลงเองจะต้องนิ่งขึ้นกว่าที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับผมด้วยการปรับ
อืม
look ปรับ character ใหม่ทุกอย่าง
อืม
ก็ค่อนข้างยากแหละเราติดเล่นอ่ะเราไป
เออ
way ติดเล่นไง
อืม
คือ ส่วนตัวหลงอะเวลาเจอแฟนคลับใช่ไหมเราก็อยากแบบว่า อยาก keep หล่อนะแต่ว่าแฟนคลับมายืนดูเรานั่งยืนหล่อๆมันจะมีอะไรวะ
อ่า
คือคนหล่อกว่าเรามันก็มีเยอะแยะถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็แบบอะไรที่เราสามารถ enjoy กับแฟนคลับได้แล้วก็อยากทำนั่นแหละกลายเป็นติดเป็นนิสัยไปเลย
อ่า
ครับผม
ต้องเรียนการแสดงเพิ่มไหมครับหลงเพราะว่าเรื่องนี้มันจะต้องแบบ keep character ที่มันเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นด้วย
ใช่ครับเรียนเพิ่มแน่นอนครับผมเพราะว่าการแสดงของหลงก็ยังไม่ถึงในระดับที่ดีมากขนาดนั้นครับผมก็ต้องพัฒนากันต่อไปครับ
อืม
ก็ค่อนข้างปรับใหม่หมดเลยนะจากอะไรที่เราเคยเรียนมาแล้วก็ลบทิ้งให้หมดเลยแล้วก็เริ่มต้นเรียนใหม่กับแฟรงค์ครับผมเพื่อให้มัน
ครับ
smooth ไปด้วยกันได้ในเรื่องนี้
ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มเข้าที่หมดยังเลย
อ่า
ประมาณ
ผมว่าประมาณ70%แล้ว
70-80%ครับ
ตอนเนี้ยคือนักแสดงทุกคนก็ค่อนข้างพร้อมมากๆแล้ว เพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยเราจะเปิดกล้องกันแล้วฮะ
ใช่ครับผม
อ่านบท
ร่างกายจะต้องฟิตไหมฮะหุ่นเหินต่าง
โอ้ก็เรื่องนี้ก็อย่างว่านะครับถ่ายเสร็จก็ปอดชื้นนะฮะ
ทำไม
ๆเออ
ไม่ได้ใส่เสื้อเลยฮะ
อ่ะ อ้าวจริงเหรอ
ก็ด้วยความเป็นแวมไพร์อะไรหรือเปล่าของคุณอะ
อืม ฮะ
แวมไพร์ต้องโชว์เยอะหน่อยปะ
แวมไพร์ไม่ต้องถอดเสื้อแวมไพร์ที่ไหนก็ถอดเสื้อ
แวมไพร์บ้าพลังไงฉีกเสื้อปึ้ง
เออ
ไม่มีหรอกไม่มีไม่มี
แต่คุณหลงโชว์แน่นอน
ครับผม
แต่เรื่องนี้เนี่ย
ไม่แน่ครับไม่แน่อาจจะแบบไม่โชว์ก็ได้
<laughs>
คุณบอกว่าปอดชื้นกันเลย
คุณบอก
อาจจะไม่หมายถึงแฟรงก์ก็ได้
อ๋อ
แต่แฟนบอกว่า
เออ
เหรอ
ไม่ได้ถอดนะ
เออมัน นี่แหละ
อาจจะกักหรือเปล่า
กักกัก
ไม่อยาก
ไม่คัดอ่านบทก็ไม่เห็นมีเลย
เดี๋ยวผมบีผู้กำกับให้
อ่าโอเคโอเค
เออเป็นแฟนคาดหวังในเรื่องของฉาก NC ฉากเลิฟซีนของแวมไพร์มันจะต้องเป็นยังไงอะคุณ
ครับผม
อ่า คือตอนแรกเนี่ยที่ผมอ่านบทเลยภาพในหัวของผมคือ Twilight เลยถาฉาก
เออ้
love scene นะมันต้องเป็นแบบด้วยความที่มันเป็นแฟนตาซีนะครับก็คือมันจะมีความรุนแรงแล้วก็มีความที่มีความแรงเยอะแวมไพร์เขาก็จะมีความแรงเยอะมีความเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับก็นึกถึง
อืม
Twilight เลยที่อ่านบท ครับ
เยอะไหม คิดว่าเรื่องเยอะเรื่องนี้เยอะกว่าเรื่องอื่นไหม
อะไรนะครับ เรื่องนี้
เยอะไหม
เยอะกว่า
เยอะกว่าไหม
เยอะกว่า
ที่ผ่านมา
เยอะกว่า
เยอะกว่าที่ผ่านมาอีกเหรอ
เพราะว่าเยอะกว่าแต่ว่าอาจจะตัดไปใช้แค่บางส่วนแหละครับเราก็อาจเล่นเผื่อๆไว้แหละนะ
อ่า
ลุ้นไหมว่าหน้างานผู้กำกับเขาจะแบบว่า
เล่นเผื่อ มีนอกวงนอกบทให้เราอะ
เออสั่งนอกบทนิดนึงอย่างเงี้ย
ต้องลุ้นด้วยพี่แน่นอนอยู่แล้วคนเนี้ยที่ประเด็ดคือแน่นอนอ่ะ
เรานอกเอง คือทุกเรื่องเรานอกเองใช่ไหม
ครับ
คือทุกเรื่องเรามีนอกบทเอง
มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นครับ เราก็ไม่ได้นอกบทจนแบบว่าพยายามยัด มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคุยกันว่าถ้าบทเนี้ย ถ้ามันไปต่อได้อะเราก็ไปต่อนะอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคทั้งสองฝ่ายต่างโอเคครับผมมันก็ไม่มี
อืม
แต่
ปัญหาอะไร
แสดงว่าคู่เราอาจจะมีการขายไอเดียให้กับผู้กำกับด้วย
ว่า ครับ
อ๋อมีครับมีครับ
มี
อืม
คือเรื่องนี้เนี่ยเขามีคนที่ มีผู้เชี่ยวชาญเลยดีกว่าเรียกได้ว่าเป็นacting coach ที่มาโค้ชในด้านนี้เลยด้านในการฉาก
ดูด้านเฉพาะ ครับ love scene ใช่ครับ
love scene โดยเฉพาะเลยรับรองว่าทุกคนจะได้เห็นสิ่งใหม่ๆเห็นภาพใหม่ๆที่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอนครับ
ครับผม
อ่ะคาดหวังกับกระแสยังไงบ้างครับในครั้งนี้ของพวกเราสองคน
กระแสแหละครับเราก็อยากให้เป็นที่รู้จัก ให้ทุกคนได้มากขึ้นแหละให้เราสองคนให้รู้จักมากขึ้นครับผมก็อยากให้ทุกคนยังอยากรักตัวละครทั้งแพทริกทั้งภูมิและเพียวของแฟรงค์ด้วยครับผม
ครับ ครับผม
เราก็คาดหวังกันนะ
ก็ ฮะ คือถามว่าคาด <laughs> มันก็คาดหวังเลยครับคาดหวังทุกเรื่องที่เล่นมาแหละก็อยากให้ทุกคนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสนุกไปกับมันแค่นั้นเลยครับ
พร้อมรับมือในทุกกระแสที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมครับพวกเรา
มันมีแน่นอนอยู่แล้วครับ
เรื่องมา
ครับ
ผม
<laughs> เออ
ทุกเรื่องครับมีแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
ก็ทำอะไรไม่ได้อะ
คือผมว่าถ้ามีคนไม่ชอบเนี่ยก็ต้องมีคนชอบบ้างแหละแต่อยากให้ทุกคนนะครับลองเปิดใจดูก่อนนะครับซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็จะมีความ comedy นะครับแล้วก็จะมีความ แฟนตาซีครับคือผมรับรองได้เลยว่าถ้าทุกคนกดเข้ามาดูเนี่ย
<laughs> ครับผม
จะมีแต่ความสุขอย่างแน่นอนครับ
ใช่ครับก็อย่างที่พี่พีพีเขาบอกไว้แหละครับผม
ฮะ
ไม่ชอบตรงไหนอะไรไหนก็บอกได้ครับไม่ชอบตรงไหนติตรงไหนก็บอกได้ก็อย่าไม่ชอบเยอะฮะก็ชอบบ้างอะไรบ้างก็ได้ <laughs> อย่างพี่พี่พีพีเขาบอก
เออ
จะได้ดูกันตอนไหน
ครับผมก็ประมาณกลางปีหน้าครับ
ครับผม กลางปีหน้าได้ดูแน่นอน
อ่ะฝากแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับฝากด้วย
ครับผมก็ เราสองคนก็ยังเต็มที่กับทุกๆผลงานที่เราร่วมมือ ร่วมแรงด้วยกันครับผมแล้วก็พี่ทุกคนเลยนักแสดงผู้กำกับทุกคนเต็มที่มากกับเรื่องนี้ครับผม
ใช่ใช่ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยครับ OMG Vampire แวมไพร์ไวน์แดงนะครับเจอกันกลางปีหน้าครับ
ครับผมเจอกันครับทางช่อง Workpoint กด
ทางช่อง
23 นะครับไว้เจอกันครับ
ใช่ครับเจอกันครับ
โอเคครับ